นี่ เป่งเป่งอ่ะเป่งเป่ง อู้ไอ้แรดใหญ่ผมว่าเยอะนะ เจ๋วๆเลยอ่ะ สวยงามเลยอ่ะ สวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมครับก็ได้เวลาตักปลาอีกแล้วครับพาท่านผู้ชมมาตักปลาเหมือนเดิมครับผมก็ มาจอยก็อยู่หัวเรือของเรานะครับ ช่อง นักล่าท่าจีนนะครับผม ก็คือ เขา วันนี้มาตักครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เอ้ามีไหม
เห็นตอดอยู่ เราไม่ถึงที่ล่อ
อ๋อนี่ยังไม่ได้ล่อ เหยื่อล่อนะครับอยู่ตรงนี้ครับผมมามาดูกัน นี่ครับเหยื่อล่อของเราก็จะเป็นกากมะพร้าว กับ อาหารปลานิลเล็กนะครับ ของ ซี พี นะครับผม ก็จะ ขับเรือสาดตามพุ่มมาครับอ้าวไม่ได้ดูเลย มีตัวไหม ไม่มี พุ่มแรกของเรานั่นไงไม่มีได้ไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงสองแต้ม เอาแล้วไว้ไหนอะโยนในเรือเลยไง กระลุงปุ้งปังปุ้งปังอะทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโยนมาให้ผมเดี๋ยวผมจะมัดสวิง อ่ะเดี๋ยวขอออกแป๊บครับผม อ่ะแกะเสร็จครับ นี่ที่เราจะเอาไว้คือ สวิงตรงนี้ กระชังข้างๆนะครับ เฮ้ยมีตัว ยุบยุบอยู่ บินไหมอุ้ยโอ้โห บินกระจายนี่นี่ยังมียังมียังมี ยังมีกี่ตัวครับ ตัวเดียวใส่ย้วยสวยด้วย ไม่งั้นได้สองนะเนี่ย ขึ้นมา อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้น นี่โอ้โหเจ็บเจียวเลย หืม อ้าว มีมี มันหนีเรามั้ง นี่เนี่ยเอาต่อเลยเดี๋ยวไม่ทัน ทันไหม
มาตาย มาตายเจอไว้ละ
นี่ครับ เฮ้ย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  ออกไม่ได้ครับยังติดอยู่ โอ้ เหลือติดเดียวติดคอ ไม่ได้อะ ไม่ได้อะเอามานี่
มันอยู่ข้างนอกนะ
ใช่เอามานี่ ยังมานี่ยังมานี่ จะหล่น โอ้โหอยู่ข้างนอกด้วยมึง เรียบร้อย อ่ะ ครับเอาตัวนั้นออกไปเลย ดีนะไอ้มันเข้าตรงเหงือกมันนะ
อ๋อ
เลยไม่ไป แจ๋วครับใส่สวยๆ อุ้ย ไปแล้วไปอีกแล้ว ไม่เหลือ ออกหมด <laughs> เดี๋ยว พุ่มนี้น่าลุ้นวะ หนุนใหญ่ๆมันตรงปากท่อด้วยอ่ะปากทางด้วยอ่ะ มานั่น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 ทันไหมทันโอ้ยไปยังยัง
ทันทัน
ทันอยู่ไง ไอ้ไอ้ สามแต้มโอ้โหสวยๆเลยตะเพียนขาว โหมีแต่ไซส์ใหญ่นี่ก็คือโลนึงแล้วสามตัว
ยกไม่ขึ้นอ่ะ
อันนี้สามตัวโล แจ๋วครับงานนี้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไซส์เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกับมือผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไซส์กันว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก
ไปลองก่อน
เอาเอาเอาเล็กสุดไงมาก่อน นี่ครับเล็กสุด ใส่สวิงไป
ใหญ่ขึ้นมา
แล้วก็ อุ้ย อุ้ย นี่ครับตัวกลาง แจ๋ว แล้วตัวใหญ่สุด นี่ เป่งเป่งครับเป่งเป่ง น้อย อ้าวถึงพุ่มแล้วเหรอ เฮ้ย สวิงโดนมั้ง
ปลา
ปลาไง
ไม่ทันมันอ่าเรือมันถอยออกเข้าไม่ถึง
อืม
ตัวน้อยตัวน้อย
แจ๋ว
เขาไล่งัวครับ เฮ้ยว่าไง
นึกว่ามาเราที่ไหนได้เขาไล่วัว มันนี้คือเป็นแม่น้ำนะครับไม่ใช่วัด เป็นแม่น้ำยาวๆเลยครับหมายของเรา ขับเรือมาเรื่อยๆอ่อยมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นคลองแม่น้ำท่าจีนนะครับตอนนี้ก็คือจะฝังตัวที่นี่อยู่นะครับ <laughs> ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย หากินอยู่ตรงนี้ก่อน ตัว
อ๋อ
ไม่มีตัวไง
ติดลากแทงไม่เข้า
อ๋อติดราก รากผักบุ้งมันมันยาวครับ
นี่
หืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันดึงยากไง ดึงยากวันๆทันมันไหมอะ เสือกไปฟึก เอา อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แจ๋วสองแต้มครับ เป็นอะไรที่สวยงามมาก เอ๊ะมันกินอิ่มนะฮะ
เอาอาหารให้ให้รอไม่ยอมไม่ไม่อยากอยากกินยา อาหารหลักของมันเลย
นี่ครับ สวยๆนี่ครับ ครับ อืม ไปเร็ว อยู่ด้วยตัวเล็ก ตัวใหญ่ไปเสย เฮ้ยตัวใหญ่ก็อยู่ โอ้ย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 อันนี้เกือบโลครับตัวนี้ นี่ครับตัวเล็ก นี่ เต็มไม้เต็มมือครับสีสันสวยสันสดใส ตัวใหญ่ๆ เข้ารูไปเลยแจ๋ม
สอนไป
เหมือนพุ่งไปข้างนอกข้างใน ยังมีตัว โอ้โหใหญ่ด้วย
อืมอ่า
อุ้ยเกือบเกือบ นี่ ไปไป ไปไป
มีตัวต่อ
มีตัวตอดอยู่ไหม โอ้ มีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นโอ้โดดเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ติดผักก็สิ
ผักครับเด็ก
ติดรากผัก ติดรากผัก
อืม
แต่ไม่เป็นไรปลายังอยู่ไม่โดนหรอก ลากผักออกก่อน อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ยกออก
ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวนะ
ยกเข้าไป
ใจเย็นนะ อ่ะ ได้แล้ว กี่ตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวห้าตัวโอ้คุ้ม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  โอ้ตัวนั้นยังใหญ่เลย ที่มันอิ่มหรอกมันไปไม่ได้อะ
ใช่ฮะ ติดผัก
เออ อัพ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  เต็มไม้เต็มมือบังไป คุบได้ไปเลย ไหน เต็มไม้เต็มมือปั๊บ นี่ แจ๋ว เอ้ายังมีลงมาอีกนะ โอ้ไอแรด โอ้ไอแรดใหญ่ สองโลได้มั้ง สองสามโล
สองโลสามโล คิดไปแล้วปักมินมินอะโดด แจ๋ว
แจ๋วไม่ใช่กิน เรากินตัวเล็กพอครับตัวใหญ่ปล่อยไป
อือหือกินกระเทียม อ่ะ อืม
พุ่งมาเข้าสวิงแล้วไง
อืมคนเขาวิ่งก่อนนะแตกนะ
ยังเผื่อแต่ ปลาแรดอยู่ข้างนั้นนะ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โดดออกแล้วสวิงติดผักโอ้โดดอีกแล้ว โอ้หลายตัวอยู่ สามตัว แจ๋ว ฟุ้งกระจาย
อะไรเนี่ย
ลากผัก เอ้ามันติดอะไรโอ้ปลาก็มี
โอ้โห
โอ้โห เขาฟังก่อน ปลาก็เยอะ ลากก็เยอะ โอ้โหภูมินี้ไม่ได้เลยวะ สวยอะตรงภูมินี้
สามชั้นเลย ว้าว น้ำ
โอ้โหทั้งปลาทั้งลากผัก กระจุยกระจาย เยอะแยะไปหมด ปลาสี่ห้าตัว
อือฮึ มันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้าง ทำนายังมีนกมีหนู
อืม
กินเลย
มาอีกแล้ว
ไม่จบอ่ะ
สำนวนนี้ยังมีอีกแก
สำนวนนี้ ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา
อืม
ก็จริงปะล่ะเนี่ย ทำนายังมีนกมีหนูนะภาษาอะไรก็ตักปลาได้ไม่ติดรากผัก
อืม
เกี่ยวกันเปล่าไม่รู้ที่รู้ๆว่าโคตรหนักนะแค่นี้ ยกไม่ขึ้น
หมด เก็บสวิง เรามาดูผลงานของเราดีกว่า ผลประกอบการของเรา ดูผลประกอบการของเรา นี่ พอได้เยอะไหมฮะท่านผู้ชม ผมว่าเยอะนะ แจ๋วๆเลยอ่ะ สวยงามเลยอ่ะ ก็รวมแล้วประมาณ
สิบ
สิบโลได้
เช้าละสิบโล
เช้าละสิบโลสามร้อย
สามร้อยครับ โลสามสิบ
<laughs> นี่
ดูไซส์ซะก่อน
ดูไซส์ซะก่อนนี่
ไซส์คัดโลกว่าโล
แต่ไม่ได้ขายนะครับบอกไว้ก่อนคือไม่ได้ขาย
กินอย่างเดียวแจก
แจกหรือว่าไม่ได้แจกก็คือ เอาไปขายชาวบ้านนะครับ เอาไปทำปลากงปลาเกลือกันนะครับผม ก็ดูผลงานประกอบการ เยอะแยะให้หมดเลย
ถ้าอยากได้แต่งตัวสวยๆมายืนช้อนหน้าจีนเลยครับเดี๋ยวแวะให้เลยครับ
อืม เนี่ย โอ้ยเยอะ
ชิวๆ
อ่ะต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนยังไง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมจอยนักล่าท่าจีนด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ